ตัว ดี มี ตาโต มีตัวสีดำ มีหัวสีดำ ไม่เป็นไร ขาสี
มี
มี
ขอเอา
เขา
พออีทีไม่เอก
ที่ หัว
อืม มี
มีขาสีดำ
ต่อ
ตัวมีเงา ตัว ดีมีตาโต มีตัวสีดำ มี
สระอัวค่ะหออัว
หัวสีดำ มีเขาที่ หัว มี ขา สีดำ ตัว มีเงาตัว
บัว
ดีมีตาโต มี
สระอัวตออัว
ตาตัว
ตัว
ตัว
ตัวอะไรล่ะตัวสี
ตัว มีตัวสี
ทำไมเธอเสียงสั่น
สีอะไรอ่า
มี
สระอัวหออัว
หัวสีดำ
มี
มี ขา
อืมขอเอา
เขา
เขาสี
ทออีทีไม่เอก
ที่หัว
ที่
ที่ไหนที่ไหน
หัว ตัวดีมีตาโต มี ตัวสีดำ มี
หออัว
หัว สีดำ มี เขาที่หัว มี ขาสีดำ ตัว มีเงา